ยินดีต้อนรับเข้าสู่กรุ๊ป 4 นะครับน้องๆ พี่ชื่อ P'Arm นะครับ พี่จะมาเป็น MC ของกรุ๊ปน้องๆ วันนี้พี่ก็อยากมาแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักมากขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยคือนิสัยที่ดีของพี่ก็คือพี่เป็นคนตลกเป็นคนชิลครับ แล้วก็นิสัยเสียครับ พี่เป็นคนโมโหง่ายครับ แต่หายเร็ว ก็พี่อะไรนิดหน่อยๆก็โกรธแล้วครับ แต่หายเร็ว นิสัยที่แปลกก็พี่ชอบเป็นคนเปิดเพลงที่แบบเวลาเปิด volume พี่ชอบเปิดให้มันเป็นเลขที่มันพอดีอะครับ ไม่ชอบให้มันเป็นเลขคี่หรือเป็นเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเปิดเลขเช่นเลข10 15หรือ20ครับ มันแปลกใช่ไหมครับ แปลกครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ คาดหวังอะไรกับการรับน้องครั้งนี้ พี่คาดหวังว่าการรับน้องครั้งนี้ก็จะสนุกเหมือนการรับน้องครั้งก่อนๆหรือเทอมก่อนๆนะครับ ทั้งที่มันเป็นออนไลน์ครั้งแรกก็พวกพี่จะทำให้ดีที่สุดครับ พี่จะทำให้มันสนุกเหมือนครั้งก่อนๆให้ได้ครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับก็ เวลาว่างทำอะไรใช่ไหมครับ ก็เล่นเกมอะครับ เกมมือถือพี่ก็เล่นครับ ROV PUBG เกมคอมพี่ก็เล่นนะครับ เล่นทุกเกมนะครับ แล้วก็ดูหนัง ดูซีรีส์ ฟังเพลง ดูซีรีส์ Netflix ครับ แล้วก็ฟังเพลงทุกแนวครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ ภูเขากับทะเลพี่เลือกภูเขาครับ เพราะว่าพี่ชอบไปป่าไปน้ำตกครับ ไม่ชอบไปทะเลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไปกับเพื่อนก็ไปได้ครับ เพราะเพื่อนชอบไปภูเขา ข้อต่อไปครับเหล้ากับเบียร์ ส่วนตัวพี่ชอบเหล้าครับ เบียร์ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าเพื่อนกินเบียร์พี่ก็กินได้ครับ ข้อต่อไปก็หมากับแมว พี่ชอบนิสัยหมาครับ มันขี้เล่นอยู่ด้วยแล้วไม่เหงาครับ แล้วก็ข้อต่อไปครับ อะไรวะ เป็นเด็กเรียนหรือเด็กเกเรครับ ก็เป็นทั้งสองอย่างครับ บางทีก็เรียนบางทีก็เกเรครับ แล้วแต่อารมณ์ ข้อต่อไปอยู่ชอบไปเที่ยวหรืออยู่ติดบ้าน อันนี้แล้วแต่อารมณ์ครับ บางทีก็อยากออกไปข้างนอก บางทีก็อยากอยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวครับ แล้วแต่อารมณ์ครับ ข้อสุดท้ายครับ พี่โสดนะครับ โสดหรือไม่โสด พี่โสดครับ แล้วก็เจอกันวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับน้องๆ